ไอ้ได้กินโคุย
ห่วยเว้าอีหยังเด้อเด้อพูนไปบอกซิกพูน
ซิกเพี้ยนได้กินโคุย
หูกูฟาดวะลองบอกเองมึงดู
ไอเอกได้กินโคุย
หืมสมบ้าย้อยก็ว่าย้อยแน่
อ่ะครับมื้อนี้เป็นเมนูอหย่างก็ซิก
โย้ย
โย้ย
โยยไก่เออ
โยไก่
ห้อยตัว
โยยไก่นี่ จะมีความคล้ายคลึงกันบ่กับโยยหมู
มีความเฮ็ดแบบเดียวกันเลย
เป๊ะเลย
แม่น
เออจะมีอหย่างเนี้ย
ผงกะหรี่
เครื่องปรุง มีผงกะหรี่มีไอ้น้ำกระเทียมดอง
แม่น
น้ำกระเทียมดองแล้วก็ไอ้
กะปิ
ผงชูรสกะปิครับสำหรับพี่น้องที่บางคนเพิ่นกระทักถามสูตรมาเด้
พริกไทยเออ อืม
เออ อันนี้มันมันมันบ่ได้ล็อกว่าต้องใส่หยัง
แม่น
นะมัน
ใส่ไปทั่วทีป
เออ แต่ว่าหลักๆก็จะมีแบบนี้
แม่จะมีผงกะหรี่เลยเป็นที่ที่หลัก
เออ ในในส่วนตัวครับ ในส่วนตัวส่วนของทีมงานวาสีเนาะซิกเนาะเออจะใส่ในแบบนี้ครับเออโอ้เป็นจังไดเนาะผู้ถือ
แม่น
นั่นคืออันนี้เนาะ
เอ้าบ่บ่ไปพวงบ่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 โอ้โหอิหยังเนาะบัดนี้โอ้โอ้เออไปขึ้นไปเฮ็ดจังซั่นได้
เห็นบอลเตี้ยน
เฮ็ดหมกบ่เต้นอ่ะเดี๋ยวต่อไปเขาจะบ่รอจนหม้อเดือดเนาะซิกเนาะจะบ่
เออ
เออ
รอไฟครับคือปรุงก่อนค่อยเอามาข้างใส่ไฟครับ
แม่น
นี่แบบนี้เลยนี่
ติดบ่เนาะ
โอ้ไฟเป็นตาติดบ่เนาะบาดเนี่ยเนาะอืม
บ่ติดข่อยบ่เอารถน่ะเมีย
ไอ้บูผมผมอ่านไม่
อดบ่ได้
แมน
เออเฮ็ดหยังบาดอ่ะเออเป็นจังไดซิก
นั่งเฝ้าจนฮ้อนวะ
เออ คุ้มดังไฟไหมติ
เออ
เอามึงครับอุ้ยเริ่มเหลืองเริ่มฟดละอุแล้ว อืมโอ้ยังนอนเนาะหึได้หยังมานอนนี่เนาะ
น้ำไม่
หน่อไม้เอาโอ้เมนูนี่ถาเบิ่งมืออื่นบ่อย
แม่น
เอาเมนูนี่พี่เอกภูมิใจนำเสนอถาเบิ่งมืออื่นว่าซั่นสุกเรียบร้อยบ่บัดนะ
เรียบร้อย
มาพาพี่น้องมาเบิ่งดูเออพวงมะนาวเออเอิ้นพวงมะนาวแล้วซุมื้อน่ะ
บ่
อืม โอ้ยเบิ่งโอ้โห
โอ้
อุ้ยหอมว่ะ
บ่บ่มีหอมบ่ได้ใส่
บ่มีหอมบ่ได้ใส่หอมมาซั่น
บ่ละไกลเด้อน่ะ
ไก่อืมอื
อืมอืมเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อข่อยเคลียร์ตอนไก่ใส่เด้อ
ม เอาเอาพวงมะนาวจากบาทเบิ่งก็ได้
ว้าว
อ่ะครับบาทเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เรียบ เบากว่าขึ้นเพราะเบา
อืมเบาก็ขึ้น
เออ
พอดเรื่องเลยอุ้ยไปได้บอด
อืม
เบาขึ้นละ
อืมเบาเพื่อนบนนี้ก็ได้
มัน
อืมเบายังเนี่ย
หวาน
เบาหวานอู้มันเข้มข้นเดี๋ยวมือนะอืมเป็นไง โอ้ยโอ้โอ
อื้ ม
มันมัน ถ้าพูดถึงเรื่องหยอยนี่บ่นี่เนาะสิเนาะบ่เคยผิดหวังกับคำว่าหยอยนะอืม
มัน อืมตัวนี้ง่ายวะไม่ให้น้ำเลยอ่ะ
อืมบ่ใส่น้ำ
ว่าแห้ง
ใส่กระเทียมดองแทน
เนาะ
อืมเข้มข้นดีขนาด เอาสำหรับมื้ออื่นครับพี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูอย่างแบบเค็งๆลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งดูสิเนาะ
มาครับ
รับมื้อนี้หาหม่องลงศูนย์หาหม่องสุดยอดเบิ่งเนาะครูบา
ตู้ไปไปวะ
หืบอดตัวสามตูดผู้เดียวอะเบิ่งนึงเนาะเออเอาบอดเอา
มานี่ จุดเตอจุไผ่คนเดียว
อู้
อืม
เน้นๆเลย เป็นไง
รอด
สุดยอด เอาสิ
สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียว
อู้
อืม
บ่เคยผิดหวัง
มามิ
อันบ่เสียบสิว่าไหนเนาะฝีมือไปก่อนนะ
คนเหรอ
อืมอ๋อเปียของแท้อะ
สุดยอดแบบต้มบะไพกันเดียว
อื
อืม
มสุดยอดดีๆครับอ่าสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอน้ำเนาซิกเนาะ
นั่น
ตั้งใจทำกันอีหลีครับอ่าโอ้อะสำหรับมื้อนี้ขอโตแล้วครับ